วันนี้ Asian Gate เอาใจคนชอบเต้าหู้ ด้วยเมนูสุขภาพ ผัดเผ็ดเต้าหู้สไตล์เสฉวนกันค่ะ ผัดเผ็ดเต้าหู้เสฉวน ถือเป็นเมนูแนะนำในร้านอาหารจีน และร้านอาหารญี่ปุ่นหลายร้าน ด้วยรสชาติเผ็ดอร่อย หอมพริกกระเทียมที่เข้ากันดีกับเต้าหู้ แถมยังให้คุณค่าทางโภชนาการสูง จึงไม่แปลกใจที่เมนูนี้จะเป็นที่ชื่นชอบของคนรักสุขภาพค่ะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ หลังจากเตรียมเต้าหู้และเครื่องปรุงพร้อมแล้ว เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ จัดเตรียมลงจาน โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย เพื่อเพิ่มความหอมและสีสันให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยลงตัวแล้วค่ะ